อ้ายตายแล้ววะเนี่ย
รสมาก
สวัสดีครับพี่โจ๊กนะฮะ อำเภออย่างให้แม่เนี่ย อำเภออย่างฮะ
อำเภอคำชะอีจ้ะ
อำเภอคำชะอีนะครับพี่น้องสบายดีคอฟฟี่ลาว
อำเภอคำชะอี
อำเภอคำชะอีนะครับอยู่กับพี่โจ๊กนะฮะ นี่ เราจะไปไปธุระคอนอ่า มุกดาหารนะก็เลยแวะนะฮะ ร้านกาแฟนะครับ
ร่วมเนาะเอาไว้ทานกาแฟ
อ่ากาแฟ
น้องเขาเคยดำเหมือนกัน
สบายดีคอฟฟี่ลาวกาแฟสดนะฮะ
กาแฟธรรมดาเนาะ
อ่าเนี่ย ร้าน กาแฟติด
ราคา
ถนนนะฮะ
อันนี้เป็นกาแฟสด
ไปขอนแก่นนะครับ
กาแฟสด
ไปมุกดาหารนะฮะ
ย่อมเยามาก
อ่าเราอยู่หลังพี่โจ๊กนั่ง
อันนี้อยู่ที่อำเภอ
โคงโมงอยู่
อ๋อคือคำชะอีแล้วเหรอไม่ใช่น้องสูงตอนตอนแรกนึกว่าเป็น
น้องสูงค่ะ
อืมน้องสูงนี่ล่ะ
อ๋อนะคะเป็น เป็นอำเภอใกล้ๆติดกันนะคะระหว่างหนองสูงกับคำชะอีนะคะเนี่ย
ของผมเอาเอาอันสดนะแม่
ค่ะ
เอาเย็นนะครับ
เย็นเนาะ
พี่น้ำเต้าเอากาแฟเย็นใช่ไหมคะ
ครับ แก้วเท่าไหร่ครับแม่
แค่ละสามสิบบาท
สามสิบบาทครับพี่น้องนะ
ราคาถูก
พี่นาตี้นั่งอยู่โน้สวยๆอยู่ไกลๆโน่นนะฮะ
ที่คนสวยนะคะ
เราอยู่กับพี่โจ๊กรักไทยนะฮะช่องยูทูบนะฮะ
แนะนำสำหรับใครที่รู้สึกว่าง่วงนอนนะคะ ขับรถผ่านไปผ่านมาเส้นทางมุกดาหารกาฬสินธุ์นะคะก็
อืม ติดถนนเลยนะพี่น้องเนี่ย
แวะดื่มได้เลยนะคะชื่อร้าน
นะ นะ
คอฟฟี่ลาวใช่ไหมคะ
คอฟฟี่ลาวได้แล้วกาแฟร้อน
คอฟฟี่ลาวได้แล้วนะคะกาแฟร้อนคุณโจ๊กเพื่อสุขภาพว่าคุณโจ๊กตัวเล็กมากค่ะตัวเล็กเหมือนลูกช้างตัวเล็กๆค่ะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณโจ๊กร่างไทยต้องรับประทานกาแฟดำค่ะ
อืม นี่
ปราศจากพวกครีมพวก
นี่เมนูนะฮะ เมนูหลังพี่โจ๊กเนี่ยนะฮะ
น้ำตาลนะคะ
นี่
เดี๋ยวค่อยเดินมาจ่ายคุณแม่ก็ได้นะ
ครับ
โอเค
เราจะไปธุระนะฮะเราก็เลยแวะ กินกาแฟกับพี่โจ๊กลากไทยนะฮะ ร้านกาแฟ สบายดีคอฟฟี่ลาวนะครับหนองสูงมุกดาหารนะครับ นี่นะฮะเมนูก็สามสิบยี่สิบห้านะฮะ ก็สั่งเป็น กาแฟสดนะฮะกาแฟสด ได้ขายดีป่ะแม่
ค่ะ
ขายดีเนาะถ้าเปิดก็ได้ขายเนาะ ร้านก็อยู่ใกล้ๆวัดของพระอาจารย์
น้องปู่จาม
หลวงปู่จามเนี่ยใกล้ๆนะเพื่อนๆเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ นะฮะ แม่เราก็งงนอนลงมาแล้วมาทายวุ่นวันวุ่นวันแล้วเนาะ พอดีเราทำยูทูบนะฮะช่อง
ให้เป็นโกงวัน
YouTube
ค่ะอันนี้มาจากไหนนะ
อ๋อช่อง YouTube ครับ
เหรอค่ะ
คุณเต้าทัวชิมนะฮะคนใส่สิ้นสวยๆนะ คุณโจ๊กรักไทยนะฮะ
ค่ะอ๋อ
เราก็จะว่าจะไปอ่าเคยดูคุณโจ๊กใช่ไหมครับ
ไปดู ค่ะ
คุณน้ำเต้าก็ฝากด้วยนะ
ค่ะ
แม่จ๋า
ค่ะ ค่ะ
นี่เอาแม่เป็นฟีดกาแฟนะ อืม แล้วก็ไปฟีดเนาะ โอเคฮะ สบายดีคอฟฟี่ลาวนะครับหนองสูงนะฮะ
คำชะอีค่ะ
อ่าคำชะอีมุกดาหารนะฮะ
คำซีนะ
หนองสูงผ่านมาแล้วนะฮะ
น้องสูงผ่านมาแล้วอำเภอ
ร้านนี้ติดอยู่ริมถนนนี่แหละฮะอยู่ใกล้วัดหลวงปู่จามนะฮะ
หน้าโรงเรียน หน้าโรงเรียนคปค่ะ
หน้าโรงเรียนนี่แหละฮะ ฝั่งทางนี้ก็จะกลับไปอ่า ขอนแก่นนะฮะฝั่งนี้ก็จะไป มุกดาหารนะฮะ
เอาแบบออกหวานหรือออกแบบขม
เอาขมๆนิดๆนะฮะ หวานนิดๆนะฮะ
หวานนิด
หวานแน่ขมแน่
ไม่ต้องหวานมาก
แก้วนี้นะหวาน
ครับ
หวานคือกันเอาหวานคือกันจานจักหน่อยหนึ่งกัน
อ่า นี่ดูใกล้ๆนะเพื่อนๆ
หวานในจังไหนบ่ แต่เพิ่มน้ำ
ถ้าเครื่องฟิตนี่กับแพงเลยนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ๋อ
อืม
หอม หอมกลุ่นเลยนะเพื่อนๆหอมมากๆเลย แม่เพิ่นเคยดูคุณโจ๊กรักไทยอยู่ <laughs> เดี๋ยวคุณแม่ก็จะดูคุณน้ำเต้า ทัวร์ชิมแล้ว <laughs> โอ้ย
วิธีการ
เอ้ดูที่พี่นัตตี้นี่นะครับกรรมวิธีนะฮะ อืม ของเจ้าได้หรือเปล่า
ย่างยกค่ะ
อืม ของเจ้ากินร้อน
กินเย็นกินเย็นเนาะ
เอากินเย็น
เอาเย็นลูก
เอาเย็นเหมือนกันนะฮะ ถ้าอยู่กับคนสวยนะด้านหลังในด้านหลังนะฮะคนสวยด้านหลังนะ
สวยค่ะเนาะ
อืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับช่อง ยูทูบ คุณน้ำเต้า ทัวร์ชิมนะฮะ มากับคุณโจ๊กรักไทยนะครับพี่นัตตี้นะฮะโอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ